สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาวางแผนซื้อกองทุน BTSGIF นะคะ ก็เป็นกองทุนต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีนะคะมี PBV อยู่ที่ 0.59 เท่านะคะการที่ ราคาหุ้นเนี่ยต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีของบริษัทเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ถูกนะคะ แล้วก็มีราคาพาอยู่ที่9บาท64สตางค์นะคะก็อยู่ในหมวดของธุรกิจขนส่งและโลจิสติกส์ค่ะ ส่วนทางด้านผลประกอบการเนี่ยนะคะงบปี 64 สิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม 2564 เนี่ยปรากฏว่ารายได้รวมเนี่ยนะคะเมื่อเทียบกับปี 63 เนี่ยรายได้หายไปถึง 60% นะคะโดยประมาณนะคะจาก 4,800 ล้านบาทเหลือแค่ 2,112 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะเนื่องจากว่า ประสบปัญหานะคะเรื่องของวิกฤตโควิด -19 นะคะทำให้จำนวนผู้โดยสารเนี่ยหายไปนะคะซึ่งหายไปเยอะมากเลยนะคะแล้วก็พอมาปี 65 เนี่ยนะคะตอนนี้ก็ ยังไม่ดีขึ้นนะคะรายได้ก็ยิ่งลดลงไปอีกนะคะไตรมาสที่ 1 ปี 65 สิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน 2564 เนี่ยรายงานมานะคะก็มีแค่ ได้รายได้รวมอยู่แค่166 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนไตรมาสที่ 2 ปี 65 เนี่ยก็ยังไม่ได้มีรายงานออกมานะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยปี 65 เนี่ยรายได้เขาจะหายไปเยอะมากนะคะ ส่วนกำไรสุทธินั้นก็พลิกเป็นขาดทุนนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะก็มีการจ่ายเงินปันผลนะคะอยู่ที่ประมาณ 5-6% กว่าๆนะคะก็ถือว่าเป็นกองทุนที่จ่ายเงินปันผลดีตัวหนึ่งนะคะช่วงที่เขามีกำไรนะคะ มูลค่าหุ้นทางบัญชีนะคะก็จะอยู่ที่7บาท79สตางค์นะคะส่วนราคาล่าสุดนั้น4บาท56สตางค์นะคะราคาเนี่ยก็ได้หลุดล่วงลงมานะคะมาดูกราฟทางด้านเทคนิคนะคะวันนี้ก็ใช้กราฟของสยามชาร์ต .com นะคะนักลงทุนทุกท่านนะคะสามารถที่ จะเข้าไปดูกราฟทางเทคนิคแบบง่ายๆได้นะคะแล้วก็สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะก็จะมีการสอนดูกราฟทางเทคนิคแบบง่ายๆแบบไม่ต้องตีเส้นเลยนะคะ ทางด้าน Time Frame Month นะคะของ BTSGIF เนี่ยนะคะจะเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยก็ได้ หลุดแนวรับสำคัญลงมานะคะ ตอนนี้ก็หลุดมาตั้งแต่ ปี 2019 แล้วนะคะจนมาถึงปัจจุบันนะคะ แต่ราคาตรงนี้นะคะก็อาจจะไม่ใช่จุดต่ำสุดก็ได้นะคะ ก็ต้องคอยติดตามผลประกอบการนะคะ ถ้าหากว่าผลประกอบการยังออกมาไม่ดีเนี่ยนะคะ หรือว่าขาดทุนมากกว่าเดิมเนี่ย รายได้หายไปมากกว่าเดิมเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ราคาเนี้ยอาจจะได้เห็นจุดต่ำสุดใหม่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บนะคะ ก็ทยอยซื้อนะคะ จากจุดต่ำสุดที่ 4.34 บาท ซึ่งเป็นกรอบแนวรับปัจจุบันนะคะ 4.34 บาท มาจนถึงปัจจุบันก็สามารถทยอยเก็บได้นะคะ และถ้าหากผลประกอบการออกมาไม่ดีนะคะ ราคาก็อาจจะหลุดร่วงลงมา ถ้าซื้อได้ถูกกว่านั้นนะคะ ก็ยิ่งดีนะคะ ก็ยิ่งทยอยเก็บไปนะคะสำหรับจุดสูงสุดที่เขาเคยทำเอาไว้เนี่ย 12.50 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาสามารถกลับขึ้นไปได้นะคะ ถ้าเศรษฐกิจกลับมานะคะผู้คนออกมาใช้ชีวิตกันตามปกตินะคะ มีผู้โดยสารกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยนะคะโควิด-19 เบาบางจางลงไปเนี่ย ตรงนี้นะคะก็อาจจะกลับขึ้นมาได้ ก็จะได้ส่วนต่างของราคานะคะ ในส่วนของ Capital Gain เนี่ยถึงประมาณ 8 บาทนะคะสำหรับ BTSGIF นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ถ้าเราดูที่เส้น MACD เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะก็มีสัญญาณการกลับตัวแล้วนะคะเส้นสีน้ำเงินตัดขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็จะมีจุดสีเขียวอยู่นะคะ เป็นสัญญาณการกลับตัวของหุ้นนะคะ ส่วนทางด้าน RSI ด้านล่าง เกิดกากบาทสีเขียวแล้วนะคะ แล้วก็เส้น RSI เนี่ยก็ทะลุกากบาทสีเขียวลงมานะคะ ก็เป็นแรงเทขายที่มีมากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีแรงซื้อกลับมาแล้วนะคะสำหรับนักลงทุนท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะกองทุน BTSGIF นะคะก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะคะ เพราะว่าการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ